โอเค คุณอยู่กลางมหาสมุทร มันไม่มีที่สิ้นสุด แต่คุณมองไม่เห็น เพราะมีหมอกหนารอบตัวคุณ เมฆหนาทึบบดบังดวงอาทิตย์ดวงใหญ่แต่สลัว กลางวันหรือกลางคืน คุณไม่รู้ มีแค่หมอกควันสีเทารอบตัวคุณ คุณอยู่คนเดียว แม้ว่าคุณจะพยายามว่ายน้ำลงไป แต่หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง คุณก็ยังมองไม่เห็นก้นมหาสมุทร และนั่นคือดาวเคราะห์น้ำทั่วไป ผมรู้ว่ามันฟังดูมืดมน แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ดาวเคราะห์น้ำเหล่านี้น่าสนใจกว่าที่คิด ลองมาดูกันดีกว่า ดาวเคราะห์มหาสมุทรเป็นดาวเคราะห์ที่ประกอบด้วยน้ำ น้ำแข็ง และหินเป็นส่วนใหญ่ อย่างที่คุณอาจจะเดาได้ ลองนึกถึงมหาสมุทรของโลกสิ ความลึกที่น่าสะพรึงกลัว ร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนาและทั้งหมดนั้น และตอนนี้คุณเดาได้ไหมว่าน้ำทั้งหมดบนโลกกินพื้นที่ไปเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ ทีนี้ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์ที่มีน้ำ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สิ ถ้าคุณดำลงไปที่นั่น ความลึกอาจจะเกิน เก้าสิบหกจุดห้า กิโลเมตร เมื่อเทียบกันแล้ว ความลึก เก้าจุดหก กิโลเมตร ของร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาของเราดูจิ๊บจ้อยไปเลย และใช่ แรงดันที่นั่นจะมหาศาล มันอาจจะสูงถึง สองหมื่น เท่าของบรรยากาศโลก แรงมากเลย มันอาจฟังดูน่ากลัว แต่การได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวเคราะห์เหล่านี้ก็เป็นเรื่องดี โชคดีที่ตามการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์ อาจมีดาวเคราะห์แบบนี้จำนวนมากในกาแล็กซี่ของเรา คุณไม่จำเป็นจะต้องไปไกล คุณหาดาวเคราะห์น้ำเหล่านี้ได้ แม้แต่ในระบบสุริยะของเรา ไม่ใช่ดาวเคราะห์ แต่เป็นดาวบริวาร ดาวพฤหัสบดีมีแกนิมีดและคาลิสโต ส่วนดาวเสาร์มีไททันกับเอนเซลาดัส อาจจะมีมหาสมุทรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลของดาวบริวารเหล่านี้ แม้จะไม่ชัดเจนว่ามหาสมุทรเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยเปลือกน้ำแข็งหนาหรือไม่ แต่เราได้ค้นพบดาวเคราะห์มหาสมุทรอยู่บ้าง นี่เป็นเพราะเงื่อนไขที่ดาวเคราะห์เหล่านี้อาจจะดำรงอยู่ ต้องมีความเฉพาะเจาะจงมาก ตัวอย่างเช่น ดาวเคราะห์ดวงนี้ควรจะมีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ หกถึงแปด เท่า ถ้าเล็กกว่านั้นมันจะมีพื้นผิวเป็นหิน แต่ถ้ามันใหญ่กว่านั้น มันจะกลายเป็นดาวแก๊สยักษ์ ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องอยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ ถ้าไกลออกไปหน่อย ดาวเคราะห์ก็จะกลายเป็นดาวยักษ์น้ำแข็ง หรือ super Earth ที่เย็นเยือกในทันที ใช่แล้ว เจ้าพวกนี้จู้จี้จุกจิกมาก เราเริ่มสำรวจดาวเคราะห์เหล่านี้ครั้งแรกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงอย่างนั้น ตั้งแต่นั้นมาเราก็พบแค่ไม่กี่ดวงเท่านั้น แต่ก็ยังน่าสนใจมาก ดาวเคราะห์ดวงแรกคือกรีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี มันเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรดวงแรกที่เราค้นพบ ในขั้นต้น นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นเพียงจุดเล็กๆที่สลัว กลายเป็นว่าจุดนี้คือดาวแคระแดงกรีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ ดาวฤกษ์ปกติธรรมดาซึ่งมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ของเรา ห้า เท่า และสลัวกว่า สามร้อย เท่า นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า พวกเขาสังเกตเห็นว่าดาวดวงนี้มีดาวเคราะห์แค่ดวงเดียว และดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ค่อนข้างแปลก Super Earth นี้ใหญ่กว่าโลกของเรา สองจุดห้า เท่า และหนักกว่า หกจุดห้า เท่า แต่ในขณะเดียวกัน มันมีความหนาแน่นน้อยมาก และมีแรงโน้มถ่วงเท่ากับโลกของเรา กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ แทบไม่มีหินและโลหะอยู่เลย แต่มันก็ไม่ใช่ดาวแก๊สยักษ์เช่นกัน เพราะงั้นจึงเหลือความเป็นไปได้แค่อย่างเดียว มันถูกปกคลุมด้วยน้ำและน้ำแข็ง และนั่นคือวิธีที่เราค้นพบดาวเคราะห์มหาสมุทรดวงแรก ที่จริงเราได้แค่เดาว่ามันประกอบด้วยน้ำ จากผลลัพธ์ของการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ในความเป็นจริง ดาวเคราะห์ดวงนี้ค่อนข้างน่าสับสน เป็นเรื่องยากที่จะสำรวจ และจนถึงตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ได้ค้นพบอะไรในนั้นเลย ไม่มีไฮโดรเจน ไม่มีฮีเลียม ไม่มีน้ำ ไม่มีเลย นั่นเป็นเพราะชั้นบรรยากาศชั้นนอกของดาวเคราะห์ดวงนี้มีความหนาแน่นสูง และมันซ่อนองค์ประกอบของมันไว้อย่างสมบูรณ์ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็น่าจะเป็นดาวเคราะห์น้ำ กลีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมันมาก มันอยู่ห่างออกไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หน่วยดาราศาสตร์ ซึ่งน้อยกว่าระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับเรา หนึ่งปีมีเวลาประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ส่วนเรื่องอุณหภูมิ ให้พูดง่ายๆก็คือโหดมาก นักวิทยาศาสตร์แนะนำว่าอุณหภูมิเฉลี่ยที่นั่นอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ร้อนสุดๆไปเลย จำคำอธิบายที่น่าขนลุกตอนต้นได้ไหม อันที่จริง การใช้เวลาที่กลีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี จะต่างออกไปเล็กน้อย มันจะเหมือนกับการว่ายอยู่ในหม้อไอน้ำ เนื่องจากอุณหภูมิที่ร้อนจัดแบบนี้ มหาสมุทรบนพื้นผิวจะอยู่ในสภาพที่ใกล้จะเดือดตลอดเวลา โดยที่ยังไม่ถึงจุดเดือด เพราะงั้นลองจินตนาการว่าคุณกำลังร่อนลงสู่พื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนี้ เมื่อบินผ่านเมฆไอน้ำก็กลับพบว่าตัวเองอยู่ในน้ำ อะไรเนี่ย เราลงน้ำมาตอนไหน นั่นเป็นเพราะขอบเขตระหว่างไอน้ำและน้ำบนกลีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี นั้นเบลอมาก แน่นอน คุณจะว่ายไปยังก้นมหาสมุทรนี้ไม่ได้ แต่เป็นไปได้มากว่าด้านล่างนี้ถูกปกคลุมด้วยชั้นที่เรียกว่าน้ำแข็งร้อนที่หนามาก มันเหมือนกับน้ำแข็งทั่วไป แต่มันไม่ค่อยสนใจกฎของฟิสิกส์นัก มันจึงไม่ละลายแม้ในอุณหภูมิที่ร้อนจัด และความหนาของน้ำแข็งนี้อาจจะสูงถึง สี่พันแปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร นั่นคือทั้งหมดสำหรับกลีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี ที่น่าขนลุก และมันไม่ใช่ Airbnb นะ ตอนนี้แม้ว่าเราจะรับประกันได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นดาวเคราะห์น้ำ แต่เราก็ยังมีผู้สมัครรายอื่นสำหรับตำแหน่งนี้ด้วย ดาวเคราะห์ที่เพิ่งถูกค้นพบชื่อ ที โอ ไอ หนึ่งสี่ห้าสอง บี ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในกลุ่มดาวมังกร ห่างจากเราเกือบ หนึ่งร้อย ปีแสง มันถูกค้นพบโดยการใช้กล้องโทรทัศน์เทส โดยกลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมอนทรีออล ดาวเคราะห์ดวงนี้ยังจัดอยู่ในชั้นของ Super Earth อีกด้วย มันมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา เจ็ด เท่า แต่หนักกว่าถึง สี่สิบแปด เท่า และมันก็มีความหนาแน่นต่ำมาก ด้วยเหตุนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าดาวเคราะห์เกือบทั้งดวงนี้น่าจะประกอบด้วยมหาสมุทรขนาดยักษ์ ที่นี่เราโชคดีกว่าเล็กน้อย ดาวเคราะห์ดวงนี้จะไม่ใช่แค่แอ่งน้ำขนาดยักษ์และน้ำแข็งหนา บนดาวเคราะห์นี้อาจมีพื้นผิวหินอยู่ลึกลงไปใต้น้ำ เช่นเดียวกับในมหาสมุทรทั่วไป แต่อย่าตื่นเต้นเกินไป มหาสมุทรแห่งนี้จะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยอย่างแน่นอน ที โอ ไอ หนึ่งสี่ห้าสอง บี โคจรรอบดาวแคระแดงขนาดเล็กเช่นกัน และไม่ใช่แค่ดวงเดียว แต่เป็นสองดวงพร้อมกัน ในเวลาเดียวกัน ถ้าดาวเคราะห์ดวงก่อนอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมัน ดาวเคราะห์ดวงนี้กลับอยู่ไกลออกไปมาก มันอยู่ห่างจากดาวฤกษ์มากกว่าที่พลูโตอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ถึง สองจุดห้า เท่า และมันเคลื่อนที่เร็วมาก หนึ่งปีที่นั่นใช้เวลาแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้น แต่เรายังไม่รู้อีกหลายอย่างเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ เราน่าจะได้ข้อมูลใหม่เมื่อนักวิทยาศาสตร์สังเกตการณ์มันจากกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บป์เอาล่ะ จบแล้ว เดี๋ยวนะ คุณยังคาดหวังอย่างอื่นอีกหรอ เอาล่ะ เอาล่ะ ผมรู้ว่าคำถามที่กวนใจคุณมากที่สุดคือจะมีชีวิตที่นั่นหรือเปล่า อืม นี่เป็นคำถามที่ยากมาก เราทุกคนรู้ว่าน้ำหมายถึงชีวิต และนอกจากนี้ ดาวเคราะห์เหล่านี้อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยได้ของดาวฤกษ์ของพวกมัน ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่ อาจจะมีสิ่งมีชีวิต แน่นอนว่าไม่ใช่อารยธรรมที่สมบูรณ์ แต่อาจจะเป็นแบคทีเรีย ปลา หรือสัตว์ประหลาดยักษ์ที่น่าขนลุก ก็นะ ทำไมคิดว่าจะไม่มีล่ะ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ น้ำแค่อย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการสร้างชีวิต แม้มันจะสำคัญมากก็ตาม ควรมีองค์ประกอบขนาดเล็กและแร่ธาตุต่างๆด้วย และน่าเสียดายที่สำหรับดาวเคราะห์น้ำส่วนใหญ่ องค์ประกอบจะมีแค่น้ำและน้ำแข็งที่หนามากเท่านั้น และไม่มีแร่ธาตุอยู่ที่นั่น แต่อย่ายอมแพ้ มันยังมีความเป็นไปได้อยู่บ้าง ข้อแรกเลย มีอุกกาบาตและดาวหาง พวกมันนำแร่ธาตุที่จำเป็นมาสู่ดาวเคราะห์ได้ ยิ่งพวกมันชนกับดาวเคราะห์บ่อยเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นที่พวกมันจะนำสิ่งเหล่านี้ลงสู่มหาสมุทรก็จะยิ่งสูงขึ้น และอาจสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ ข้อที่สอง ที โอ ไอ หนึ่งสี่ห้าสอง บี มีแร่ธาตุเหล่านี้จริงๆ ใช่ เราไม่รู้ว่าก้นมหาสมุทรที่เป็นหินอยู่ลึกแค่ไหน แต่ถ้ามันมีอยู่จริง ก็ย่อมมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น หวังว่าการวิจัยใหม่ด้วยกล้องโทรทัศน์อันทรงพลังจะช่วยให้เราค้นหาความจริงได้นะ แล้วใครจะรู้ล่ะ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไปเยือนดาวเคราะห์ดวงนั้นด้วยตัวเราเองก็ได้